เคยสงสัยกันไหมครับว่าเบื้องหลังสิ่งต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์อะไรซ่อนอยู่บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก นั่นก็คือเรื่องของสารละลายบัฟเฟอร์ครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนฮีโร่ที่มองไม่เห็นเลยนะ ในโลกของเคมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในร่างกายของเราเอง หรือแม้กระทั่งในวงการแพทย์สมัยใหม่ครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาดูกันตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวเลย คือการรักษาสมดุลในร่างกาย แล้วไปทำความเข้าใจกันว่าบัฟเฟอร์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำงานยังไง มีสูตรคำนวณอะไรไหม แล้วปิดท้ายด้วยการใช้งานจริงที่บอกเลยว่าสำคัญมาก นั่นคือบัฟเฟอร์ที่ช่วยชีวิตคนเราเนี่ยแหละครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ก่อนจะไปรู้จักบัฟเฟอร์เราต้องเข้าใจปัญหาก่อนว่าทำไมร่างกายของเราถึงต้องการตัวช่วยในการรักษาสมดุลที่ว่านี้ครับ อ่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ น้ำมะนาวเนี่ยเปรี้ยวจี๊ดเลยใช่ไหมครับ เป็นกรดแน่ๆ แต่เอ๊ะทำไมพอดื่มเข้าไปแล้ว เลือดของเราถึงไม่เปลี่ยนเป็นกรดตามไปด้วยล่ะ ทั้งๆที่มันน่าจะเป็นอันตรายมากเลยนะ อะไรกันแน่ที่คอยปกป้องเราอยู่ และคำตอบของปริศนาเมื่อกี้ ก็คือพระเอกของเราในวันนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่าสารละลายบัฟเฟอร์นั่นเอง ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ สารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยมันก็เหมือนกับโช้คอัพถังเคมีดีๆ นี่เอง คือไม่ว่าจะมีกรดหรือเบสแปลกปลอมเข้ามาในระบบนิดๆหน่อยๆ เจ้าบัฟเฟอร์เนี่ยแหละครับจะคอยดูดซับแรงกระแทกเอาไว้ทำให้ค่า pH หรือค่าความเป็นกรดด่างโดยรวมเนี่ยแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลย คือนิ่งมาก แต่ที่เจ๋งก็คือบัฟเฟอร์ไม่ได้สู้คนเดียวนะครับ มันทำงานกันเป็นทีม เป็นคู่หูดูโอที่ขาดกันไม่ได้เลย ประกอบด้วยตัวละคร 2 ตัวคือกรดอ่อน กับคู่เบสของมันเอง ทั้งสองตัวนี้จะร่วมมือกันเพื่อรักษาสมดุลนี่แหละครับ เอาละพอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าบัฟเฟอร์คืออะไร มีใครอยู่ในทีมบ้าง ทีนี้เรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่าว่าไอการทำงานเป็นทีมของมันเนี่ยมันทำงานกันยังไงกันแน่ ในสภาวะปกติเนี่ยบัฟเฟอร์จะอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสมดุลเคมีครับ นึกภาพเหมือนไม้กระดกที่ทั้งสองฝั่งมันเท่ากันพอดีเป๊ะ ทุกอย่างนิ่ง เสถียร กรดอ่อนกับคู่เบสก็อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี แล้วถ้าเกิดมีตัวป่วนโผล่เข้ามาล่ะครับ สมมุติว่ามีกรดส่วนเกินถูกเติมเข้ามาในระบบที่กำลังนิ่งๆ สบายๆอยู่ บัฟเฟอร์ของเราจะจัดการกับผู้บุกรุกนี้ยังไง นี่แหละครับ คือไคลแม็กซ์พอมีกรดส่วนเกินเข้ามาปุ๊บ คู่หูของมันอย่างคู่เบสที่standby รออยู่ ก็จะพุ่งเข้าไปจัดการทันทีเลยครับ มันจะเข้าไปทำปฏิกิริยา เปลี่ยนเจ้ากรดส่วนเกินเนี่ยให้กลับไปเป็นกรดอ่อนเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วเป็นไงครับ ค่า pH โดยรวมก็เลยแทบไม่ขยับเลย โอ้โห เป็นการทำงานเป็นทีมที่ฉลาดสุดๆ ไปเลยครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วนักวิทยาศาสตร์หรือนักเคมีเนี่ยเขาสามารถออกแบบบัฟเฟอร์ให้มีค่า pH เป๊ะๆตามที่ต้องการได้ยังไง แน่นอนครับว่ามันมีสูตรลับของมันอยู่ วัตถุดิบชิ้นแรกในสูตรนี้ก็คือค่าที่เรียกว่า Ka ครับ มันเป็นตัวเลขที่บอกว่ากรดอ่อนตัวนั้นๆเนี่ยมันแตกตัวในน้ำได้ดีแค่ไหน อย่างกรดอะซิติกเนี่ยค่า Ka น้อยมากๆครับ แปลว่ามันเป็นกรดที่อ่อนจริงๆ แตกตัวน้อยมากครับ และนี่ก็คือพิมพ์เขียว หรือจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ของนักเคมีเลยก็ได้ครับ สมการ Henderson-Hasselbalch สมการนี้แหละครับที่เป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างบัฟเฟอร์ขึ้นมาใช้งาน ถ้าให้สรุปจากสมการเมื่อกี้ง่ายๆเลยนะ มันบอกเราว่าถ้าเราอยากได้บัฟเฟอร์ที่มีค่า pH ที่เราต้องการเนี่ย เราต้องทำ2อย่าง อย่างแรกคือเลือกกรดอ่อนที่มีค่า pKa ใกล้ๆกับ pH ที่อยากได้ และอย่างที่ 2 คือปรับอัตราส่วนของคู่เบสกับกรดอ่อนให้พอเหมาะ แค่นี้เองครับ นี่คือหัวใจหลักของการออกแบบบัฟเฟอร์เลย เอาละครับ เราคุยเรื่องทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ทีเนี้ยมาดูของจริงกันบ้างดีกว่า ว่าความรู้เรื่องบัฟเฟอร์เนี่ยมันถูกเอาไปใช้ช่วยชีวิตคนจริง ๆ ได้อย่างไง โดยเฉพาะในวงการแพทย์ครับ ไม่ว่าจะเป็นยาหยอดตาที่เราใช้กัน หรือยาฉีดต่างๆเนี่ยบัฟเฟอร์เป็นส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพราะมันช่วยปรับค่า pH ของยาให้ใกล้เคียงกับของเหลวในร่างกายของเรามากที่สุด ผลก็คือมันจะไม่ระคายเคือง แล้วก็ยังช่วยให้ตัวยาออกฤทธิ์ได้ดีและเสถียรไม่เสื่อมสภาพเร็วเกินไปอีกด้วย ดูขั้นตอนที่เภสัชกรเขาทำกันสิครับ จะเห็นเลยว่าเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนมากๆ ต้องใช้ทั้งความรู้ทางเคมีที่แม่นยำ แล้วยังต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่น ๆ อีกเยอะแยะเลย ทั้งความปลอดภัยต่อผู้ป่วย ความคงตัวของยา หรือแม้กระทั่งเรื่องต้นทุนการผลิต อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยครับ คือต่อให้บัฟเฟอร์บางตัวเนี่ยมีคุณสมบัติทางเคมีที่ดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้ามันเป็นพิษต่อร่างกาย ก็คือจบ เอามาใช้ไม่ได้เด็ดขาด เพราะความปลอดภัยของผู้ป่วยต้องมาก่อนเสมอ มันก็เหมือนกับพลุที่สวยงามบนท้องฟ้านั่นแหละครับ เบื้องหลังความสวยงามนั้น มันเต็มไปด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อสร้างความมหัศจรรย์ให้เกิดขึ้น เรื่องราวของสารละลายบัฟเฟอร์ในวันนี้ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ว่าวิทยาศาสตร์ที่บางทีเรามองว่ามันซับซ้อน เข้าใจยากเนี่ย จริง ๆ แล้วมันทำงานอยู่เบื้องหลังอย่างเงียบๆเพื่อทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นปลอดภัยขึ้นตลอดเวลา และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ แล้วมันยังมีเรื่องราวมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์อะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่รอบๆตัวเรา รอให้เราไปค้นพบมัน